สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สายเชียร์เผยเรื่องราวก่อนพลิกชีวิตจนมีธุรกิจพันล้าน หลายคนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับเจ้าของวลีเด็ดจนเครียดกินเหล้าจากชาวนากรรมกรตัวประกอบสตันท์แมนหนังระดับโลกสู่นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มูลค่านับพันล้านสายเชียร์วงศ์วิโรจน์มาเปิดใจในรายการเจาะใจตอนนี้ทำที่ดินแบ่งขายที่นครปฐมมีทะเลชายหาดด้วยเฉพาะทะเลห้าสิบไร่ทำที่ให้น่าสนใจจนคนก็สนใจจริงๆชีวิตจากศูนย์ย้ายไปมาหลายจังหวัดทำนาที่เชียงรายอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีไม่มีเงินเรียนเพราะเอาไปขัดดอกกับลุงตั้งใจทำนาเจอน้ำท่วม เจ็ดถึงแปด วันเน่าทั้งทุ่งจนต้องเข้ากรุงเทพไปหางานนั่งรถไฟไปหัวลำโพงไม่มีเงินเดินไปเรื่อยๆหางานทั้งเป็นกรรมกรคนงานช่างเชื่อมเงินไม่มีแม้จะกินข้าวต้องไปเอาข้าวบดขึ้นราแล้วเอามาต้มกินประทังหิวเพื่อมีแรงไปเดินหางานวันหนึ่งเห็นกระดาษประกาศรับตัวประกอบไปสมัครจนได้งานแรกยื่นถือดาบอยู่หน้าพระราชวังทหารเฝ้าประตูเมืองก่อนไปฝึกคิวบูเพื่อเป็นสตันท์แมนพัฒนาไปเล่นกับจีนฮ่องกงและหนังฮอลลีวูดดังๆหลายเรื่องสายเชียร์ยอมรับเป็นสตันท์เจ็บตัวมาเยอะมีดแทงทะลุปากถูกสลิงยิงตัวเองเป็นลูกธนูความลำบากทั้งจากทำงานและไม่มีข้าวกินชีวิตที่ไม่มีความสะดวกสบายทำให้มีความอดทนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งตัวเองไม่คิดอยากรวยแต่อยากมีกินมีใช้ถึงวันตายถามว่าอยากมีซุปเปอร์คาร์ไหมสายเชียร์บอกว่ารถกระบะผมก็ขับไปได้ทุกอย่างวางอยู่บนโลกซุปเปอร์คาร์วางบนโลกนี่บ้านกูวันหนึ่งมันก็ตายจากไปสมบัติเปลี่ยนจากเราไปรถเราก็เหมือนกันเราก็ต้องตายจากมันไปเราใช้ชีวิตแบบมีความสุขมีมรรคแปดค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริงๆเราต้องทำงานอยากได้อะไรต้องสร้างเรียกได้ว่าชีวิตคนเราบทจะพลิกผันก็พลิกผัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ